มันขับลงนี้ไปอ่ะ ออกไปด้านขวาพี่ออกด้านขวา
อืม
อืม
ดับเครื่อง
กลางป่าป่า
เห็นแล้วเห็นแล้วตรงกลางเลย
ไอ้แจ็คอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ตรงเนี้ยได้ตรงเนี้ยได้
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่ มีอีกมีอีก
อยากจับไส้เดือนเดียวนะ
โห
ของขวัญเอาจริงปะเนี่ย
โหอ้ำ
เฮ้ย ไอ้เฟิร์ส
โอ้ย
เฟิร์สอีกคนนึงเฟิร์สอีกคนนึง
เห็นแล้ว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 
โอ้โหเฮียยิงเก็บว่ะ เอาหน่อยดิ
หมวกแตกเตอร์
โอ้ โอเค
จับก็มาเลย แต่ก่อนจับต้องเป็นแฟนกันก่อนนะ รู้เปล่า สำคัญมากเรื่องเนี้ย
อื้อหือ
เออ เออฮือ ให้จับทั้งวันเลย จับยากอยู่นะมันเล็กนิดเดียว พี่ทำผมขายไม่ออกอ่ะพี่ โอ้โห มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นในตัวผมเลยนะพี่ไอ้สิ่งนั้นนะแต่พี่ทำแบบนี้กับผม ผมก็เจ๊งอ่ะ พี่ใจร้ายกับผมมาก
เห็นแล้ววะ42ได้อยู่
เก่งเก่งจังเลยเนี่ย
เฮ้ยมีรถมา
เฮ้ยขึ้นดิขึ้นดิเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
โอ้โห ไม่เห็นค่าจริงเหรอ
ตายป่ะตัวเนี้ย
ตายพี่
เออพี่ยิงเจ็บ
มายืนหันหลังให้ผมเลย
ไอ้แจ็คแม่งก็โดดลงมายืนข้างกับกูเลย
โคตรเฟี้ยว
โคตรเฟี้ยวอ่ะเมื่อกี้ได้ยืนคู่กันยิง
AR Dual
ตัวนี้ใช้ AK ว่ะ
เอารถไปสองคันเลยนะ
อะไรเฟิร์ส
เคเออาร์มีสีราคาวะ
พอ
ถ้ามันมาร้อย
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยทำไมโดน ได้ ส่งใครมาพิสูจน์มาแม่ง เข่งกันจริงๆเลยเนี่ยไส้ดงไส้เดือนเนี่ย พี่ว่าพี่จะไม่นัดเยอะแล้วนะ ว่าต้องเอาสักหน่อยแล้วว่ะ ให้เขาได้รู้เฮ้ยข้างหน้าเราตำรวจสองคันเฟิร์ส
โอเคพี่
จอดยิงแม่งเลย อุ้ย
เจอ
อุ้ยพี่
เฮีย
ครับ
ขึ้นรถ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 
ไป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 
กูโดนรถชนเลยฮะ เฟิร์สหนีก่อนนะเฟิร์สไม่ไหวเฟิร์สขับรถหนีนะ
ก็
อืม
save นะมึง
เต็มเต็มหัวเลย
พี่เต้ไม่งลงมาพอดีเลย
กดลงคนนี้เลย
มันตามเฟิร์สป่ะแจ็ค
รถชาเขียวอ่ะเดี๋ยวตามไปแป๊บนึง ถ้าเกิดอยากรถ
มันไม่มี
แจ็คเติมให้ถ้าอยากรถชาเขียวเนี่ยแจ็คต้อง
สองคันเลยสองคันเลยตามเฟิร์ส
ไปพี่
ขับมาทางกูดิเพื่อน
โอเค
ขับไปอยู่
ใช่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  มา ลงเลยพี่ ลง
หลังเข้าเฮ้ยป่า
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนพี่ตรงนั้นเลย
ขึ้นรถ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 
ขึ้นรถขึ้นรถ ไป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 เอาขึ้นมา
เอาหลังดิ
ก่อนก่อน
ปัญหาเยอะกว่ามึงอะฮะ
ตัวคว่ำ
มันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
รถจะพังแล้วฮัลโหลเฮ้ยเราได้เปรียบเราได้เปรียบเฟิร์สเราได้เปรียบ ตามมาคนนึงตามมาคนนึงตามมาคนนึง
อู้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  แต่ผมจะวิ่งไปทันไหมเนี่ย
เหลือเพื่อนกลางป่าคนหนึ่งเพื่อน
เห็นแล้วครับ
เกาะแตกเลือดตก กลางป่า
เห็นแล้วพี่
เห็นแล้วก็ยิง
เอาสองนัดโดนไปสองนัด
ตาย
วิ่งด้านขวา
ใครยิงแจ็ควะ
โดนระเบิดแล้วดันมา
ไอเตอร์ ได้
ผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงพี่เลย
ไปโดนชาร์จป่ะ ถอยอยู่ถอยอยู่
มองไม่เห็นตัวเดียวปะ
ตัวเดียวโล่งๆเลย
โอ้โหด้านขวา
เฮ้ยตัดอีกนัดเดียวตายอีกนัดเดียวตาย
ตาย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  เช็คให้ดีนะเช็คให้ดีนะ
ยิงไปละกันกี่คนแล้วพี่
ว้าว
อ๋อ
yes sir
มีสี่คนเหรออีกที่หนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ มันหมดเดี๋ยวกลับไปเอารถก่อน
มองในป่าดีนะเฮ้ย
24 คนเนาะ
สรุปของขวัญนี่ตื่นมา คุยเรื่องไส้เดือนใช่ไหมฮะ
ขอเทปหน่อยเตอร์
เอ้พี่มา
ไส้เดือนตัวเล็ก น่ารักมีฤทธิ์น่าดู
อ่ะ6 อันพี่ตรงนี้ เบิร์ด
7 ตี้ 24 คน
ไม่มีรถ อ่า
ขอกระสุนบ้างดิตรงไหนมีวะยิงตายตรงไหนวะเนี่ย
รถน้ำมันมีป่ะนะแจ๊ค
ไม่มี
โหยาใหญ่ไม่มีว่ะขอหน่อยเด็
ได้ ตื่นมาดูไส้เดือนแจ็คได้
เฮ้ย อ๋อโอเค
<laughs> เอาอะไรเอาอะไร
ยาใหญ่
มีเท่าไหร่พวกแก
มีสาม
อ่ะแบ่งให้2 อัน เหลือ3แล้วเนี่ยค่ะ เอาแชมป์ไม่ได้รอบเนี้ย
กระดอบ
ทิศอะไร
ซ้ายเนี่ยกำลังลงบนหัวเนี่ย
บนหัวเราเลยเหรอ
แจ็คตรงที่เรายิงถังระเบิดอะไปตรงนั้นตรงนั้นเดี๋ยวมาซ้ายมือหน้าไปเร็วเร็ว
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วไปเลยพี่
นั่นเหรอหลังนั่นเหรอนะ
เอ
ใช่ใช่ใช่
อ จอดรถอยู่ ดับเครื่องไปตรงเนินนะดับเครื่องไปตรงเนินนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่งามนะแบบเนี้ยเฟิร์ส คุมตำแหน่งไว้อ้อมไว้อ้อมไว้อ้อมไปอ้อมไป
ไม่ เออ มันชาร์จเราไม่ได้หรอก
เออ
รถซ้ายรถซ้ายรถซ้าย อย่ามัวแต่สนใจรถข้างบนด้วย หลังยิงหลังยิงหลังยิง
โดนอยู่เฟิร์ส
เกมผม โอเค
หลังรถระเบิดแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ขวาเข้า
โอเค โอ้โห เหลือคนนึงเหลือคน พี่เดี๋ยวคนนึง
ตายตาย
ข้างหลังข้างหลังนะข้างหลังมันปาสโมกไว้อะ เดี๋ยวใครปาไปพี่
นั่นไง
ขึ้นเนินมายิงหน่อยขึ้นเนินมายิงหน่อย
ไม่
ตายตายตาย
หมดป่ะในป่าหมดป่ะ
ในป่าหมดในป่าหมดเหลืองหลัง
หลังหลังหลัง
เจ็บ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 
มันยิงผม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  มันอยู่ตรงต้นไม้ เฮ้ยในรถยังไม่หมดบ้านพักยังไม่หมดเหลือคนนึง
อยู่ไหน
เนี่ยคนนึงพี่
เข้าในบ้านนี้ไปว่ะ
เจ็บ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 
อยู่ในรถบ้านอยู่ในรถบ้าน
รถแดงรถแดงรถแดง
ใจเย็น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 ใจ
ล็อกประตูหน้าไว้นะฮัลโหล
ออกมามันออกมา เข้าไปในบ้านแล้วพี่เข้าไปในบ้านแล้วเข้าไปในบ้านแล้ว
ระเบิดระเบิดอ้ำ
ตายโอ้โห
พี่ข้างหลัง โอ้ โหยิงมาเยอะเลยว่ะ
แม่งโดนระเบิดกูยัด
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ตายเลยอ่ะ
เจ็บว่ะ
แอบดิ ขอของหน่อย
เอาส่วนป่ะ
เอาดิ
3,100
โดนโดน โดนสองนัด
ไหน
เอาเลยพี่
หลับยัง
มันอยู่ตรงต้นไม้แหละ เนี่ยมันแอบอยู่มันแอบอยู่ ล้อมเลยอะตอนนี้
ระวังนะระวังนะ
อุ้ย
โอ้ยเฟิร์ส
โอ้ย ยิงเจ็บหนักมากเลยพี่มันเจ็บหนักมากเลยมันเจ็บหนักมากเลย
พลาด ไม่น่าเลยว่ะ
มันนอนเว้ยมันอยู่หลังต้นไม้แล้วมันนอนเว้ยแจ็ค
อืม อืม จุ๊บหายไม่ได้กุญแจมาเลยเนี่ย
โอ้ย
เดินบีบไปเลยมุมเมื่อกี้
ไปเลยอ้ำไปเลย
เราต้องลงเอสว่ะ
ครับพี่
เหลือตัวเดียว
ใช่
อยู่มุมเดียวกันหมดอ่ะ
ดูแท็บตายไปเลย
สวยงามเรียบร้อย
ยิงเพื่อนกูทำไมวะฮะ
แต่แม่งนอนอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยอย่างเหม็นนะ
โหใส่แว่นแดงด้วยว่ะ6 4 8มา
เนาะพี่เฟิร์ส เจอละ
7 ตัวแล้วอ่ะวันเนี้ย มีระเบิดปะวะอ้ามพี่ลืมดูอะไอ้เฟิร์สส่งมีระเบิดปะ
ไม่มีพี่
ไม่มีไม่มีมีน้ำมันสองถังเก็บไปด้วยเด้อ
ผมเก็บแล้วพี่
เก็บมาเก็บมา
เรียบร้อย
ระเบิดแล้ว2ลูกว่ะเมื่อกี้ใช้ไปเยอะอยู่ ถ้าเฟิร์สตายคือแชมป์ตากะพี่คือใช้ได้ คงงั้นอ่ะพี่ แต่มันมาตรงนี้คนเดียวแม่งก็เหมือนดวลกันอ่ะผมยิงแล้วไม่โดนหรอกฝั่งนู้นอ่ะเหมือนก็ดวลกันอ่ะ 1-1 อ่ะ
หามันไม่เจอไงแม่งนอน
แจกอีกกี่ทีมพี่ผมไม่เห็นทีม
5 ทีม
นะ
4 ทีม17 คนโอ้โหตีเต็มเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
แจ็คจ่อยเลยไหมผมจะเอาเกาะใหญ่ให้พีเตอร์เอ้ยเอาเกาะให้พีเตอร์
โอเคโอเค
ตีเต็มแล้วเนี่ยเอาจริงแล้วอ่ะ
ไป ใช่พี่ เอาจริงแล้วตีเต็มแต่ตีเราอะไม่เต็ม
ยากกว่าพี่
เออ
คนเหลือน้อยกว่านี้หน่อยก็น่ามีลุ้นอยู่ แต่เนี่ย4 ทีม
ต้องภาวนาให้มันยิงกันนะพี่ ยิงกันแล้วตายไปอะ
มันไม่ยิงกันแล้วก็ยิงมันนะ
เออ ขอมีเงินก่อนนะเนี่ย
อยากใช้ snipe ว่ะจังหวะนี้ ขอ warm snipe หน่อยเด
Airdrop ลงทางซ้ายมือเนี่ยฝั่งตรงข้าม ถ้าจะซุ่มดูไปซุ่มฝั่งนู้นดีกว่าแจ็คฝั่งนี้โล่งฝั่งนู้นตรงป่าเห็นไหม ฝั่งนี้มันโล่งไป
ไม่กระดิกเลยว่ะ17 คน
ตีวิ่งว่ะ
วิ่งหมดเลยเหรอน่าจะมีรถเนาะ
ถ้าจะให้แจ็คเก็บ snipe อ่ะ คนขับรถอะมองจอดรถโล่งๆอ่ะแล้วมอง air strike อ่ะเผื่อมันลงหัว
มีกุญแจรถกันใช่ไหม
ครับพี่
มาแล้วแจ็ค ลงไป รอด
บีบขึ้นเขา
รอเก็บเลยรอเก็บ
มันยังไม่ลงเลยทำไมมันระเบิดลงมาก่อนวะ
ก็เดี๋ยวลงเก็บได้เสร็จแล้วมันลงลูก เปลี่ยนไปขี่รถคนหนึ่ง
มีทนาย ขี่รถคนหนึ่ง
เปลี่ยนไปขี่รถคนหนึ่ง ไปบังไอ้แจ็คไว้อ้ำ
ไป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 หนีก่อนหนีก่อน
ขวาไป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  จอดดิจอดดิ
ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไป
ตรงจ้ะตรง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 
ตรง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 
ตรงไป
นี่
แจ็คเปลี่ยนไปขี่เองเลย
โอ้โห
บนบนบนพี่บนบนบน
ข้างบนโอ้โหห้าคนนะแจ็คห้าห้า
โอ้
ไม่ไหวว่ะ
งั้นลงพี่
แม่งแคมป์แต่ละจุดกันแล้วอ่ะ นี่ไงรถมัน
เหมือนกูเห็นมีคนนั่งอยู่ในรถคนหนึ่งว่ะ
อืม เอาเลยพี่
เห็นปะ
มันวิ่งมาดักเราไม่มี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 กูสองแล้วมีคนวิ่งมาดักเราหัวม้า
มีคนนั่งอยู่ในรถคนหนึ่งปะ
อืมหัวม้าแล้วเหรอพี่
อ่า
อาถรรพ์หัวม้า
มันลง
อือ
มารวมรถแล้วแจ็ค
โอเคใช่ใช่ใช่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
มันจะดันมันจะดัน
มันจะดันมันจะดันนะ
โอ้ยรถแม่งไม่แรงพอว่ะ
มันดันแล้วมันดันแล้วแจ็คมันดันแล้วลงลงลงอย่าขึ้น
งั้น ลงลงพี่ลง
เบรกดิเบสบาร์ไว้ดิ เออ
คือยังไงก็บีบไปบนเขามันอะ แต่เกมนี้มันไม่เหมือน PUBG เว้ย มึงอยู่ก่อนแล้วก็ใช่มึงจะได้เปรียบไปน้อง
มันไปข่าวนู้นแล้ว
แล้วตีอื่นไปไหนหมดอะแต่คนนี่ไม่กระดิกเลยนะ
เออ
อืม
คือวงมันบีบขึ้นมาเล่นบนนี้เลยเหรอ
เออ
ดูดีๆดิ
ใช่เนี่ยบนภูเขาไอ้เนี่ย
มัน
เดียเดะ
โอ้โหว้าว
สองคันว่ะตี้มันอะ
ไอ้อ้าวมึงขับรถมันพุ่งลงมาข้างล่างเลย
เนี่ย เฮ้ยมันยิงมันยิง
โอ้ยนั่นไงเต็มแล้วเต็มแล้ว
สวย
เออ
หงายเงือบ หงายเงือบ
ระยะนี้เล็งเล็งตรงๆระยะนี้เล็งตรงๆเสยข้างล่างยิงข้างล่างยิงขึ้นมาข้างล่างยิงมาเตอร์
โอเคโอเคพี่ อ่ะข้างบนข้างล่างยิง เห็นแล้วเห็นมุมแล้ว
เฮ้ยถลายตกเขา
อ้ามใจเย็นอ้ามใจเย็นมุมนี้ไม่มียิงมุมนี้ไม่มียิงมาต่ำ
อ้าว เฮ้ยข้างล่างเจออีกตีหนึ่งว่ะฮัลโหล
โอ้ยนี่ก่อนไหม ตั้งตัวไหมหรือว่าอะไร
ข้างล่าง3ตัวว่ะโหตี้ใหญ่จริงด้วยแม่งเอ้ย เยอะว่ะเยอะว่ะ
เหมือนมีเสียงรถ เนี่ยบนเขาข้างหน้ามีตัวหนึ่งแน่นอน
คือเราต้องเดินแล้วเราร้อยนี่ไม่ได้แล้ว หลังที่เรามาตีหนึ่ง
โอเคพี่
อ้ำอย่าเพิ่งดัน อย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดัน
มารวมกันมารวมกัน
เดี๋ยวพี่มองให้
โอเคพี่ ผมรู้แล้ว
ให้พี่คือถ้าเกิดเราจะได้เปรียบให้พี่ใช้ทนายเว้ย เพราะงั้นจะมีทนายไว้ทำไมอ่ะ
ครับพี่เข้าใจเข้าใจ เนี่ยมีรถมานะ
นี่มาทางพี่มันมาทางพี่มันมาทางพี่
ด้านนู้น ใช่ใช่ใช่
อ้ำอย่าเปิดมุมฝั่งขวาดิเออ
โหอยู่ตรงนี้ไม่อยู่กลางไอ้นี่เลยว่ะว่าเราไม่ดีว่ะตรงเนี้ย
ครับพี่
เหมือนกับว่าเราอยู่กลางไอ้นี่เลยอะ
บีไปที่พี่เฟิร์สตายพี่หมอกอะ
อะไรนะ
บีไปที่พี่เฟิร์สตาย
ต้องกลับไปอ่ะ
บีบไปทางนู้นก็บอกก็ถึงบอกไงว่ามึงเช็ค ดีๆ
เนี่ย
กี่เปอร์เซ็นต์นะอ้ำ
60
ฮะ
60 60
เออรถมันอยู่ตรงซ้ายอ้ำตรงไปตรงขึ้นไปตรงขึ้นไป
มีคนอยู่มีคนอยู่ข้างล่าง มีคนอยู่ข้างล่างนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เรียบร้อยเฮ้ยซ้ายเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคโอ้เกือบตายเกือบตายพี่เหลือคนนึงเหลือคนนึงเหลือคนนึงพี่แจ็ค
อ้ำมองหลังไว้
ไอโอเคโอเคโอเค
มันกำลังเดินขึ้นเขาอยู่อ้ามอ้ามอ้ามระวัง อ้ามข้างหลัง บนเขาเนี้ยระวังระวังมันกำลังเดินขึ้นมาอยู่
ข้างบนอ้ำสามตัวข้างบนขึ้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 น
โอ้อ้ามอ้ามอ้าม
อีกตัวหนึ่งอ้ำ
สู้เขาสู้เขาสวย
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง สวย
เออสวย
หมดป้าหมดป้า
หมดหมดพี่หมดหมด
อ้ำเช็คดีๆเช็คดีๆเช็คดีๆมีอีกตัวหนึ่งอ้ำข้างล่างข้างล่างมึงเลยข้างล่างมึงเลยมีอีกตัวหนึ่งเออขวาขวาแจ็คหน้ามึง
สวยสวย อ้ายเหี้ยกูหล่น
สวยสวย
จะมีไหมเนี่ย สวย
โอ้ yes sir
แล้วก็มีไอ้นั่นน่ะไอ้ตีตอนแรกที่เรามีอ่ะยังเหลือสองคนใช่ไหมพี่เท่าที่ผมเห็นหรืออ้ำเก็บไปแล้ว
เหลือสองเหลือ3ทีม
อ้ำเมื่อกี้ขึ้นสวยสัสๆอ่ะแม่งกำลังยิงกันอยู่อ่ะไอ้อ้ำขึ้นไปเสือกอ่ะยิงอย่างฟรีอ่ะ
แต่ยิงไม่ตายสักคน พี่เตอร์ยิงหมดเลย
เฮ้ยดูวงนี้ดูวงนี้
มันมีระเบิดไหมไม่มีระเบิดไหม
ขึ้น N N W
ฮะ
ขึ้นไป N W
วิ่ง NW ใช่ไหม วิ่งมาดิ
ไปแล้วพี่มา
ตามไม้ทันตามไม้ทัน11ตัวแล้วว่ะวู้ฮู้
คือแน่ใจว่าเขาฝั่งนู้นมันลงไปแล้ว
ตัว
เนี่ยนะฝั่งเนี่ยนะ
เออ
ใช่ใช่ใช่ ก็ที่มันมีสองตัวพี่ เพราะยิงไม่ตายอ่ะ
โอเค เจอแล้วบอกแล้วกัน เผื่อยิงไกลช่วยได้ก็
บนเขาสองตัว เนี่ยต้องดูเขาไว้อะ
10คนน่ะเรา3เหลือ7
ก็4 กับ 3ไง 4กับ33ไง ก็10พอดี ถ้าสมการที่ไม่ลงตัวก็นะ อย่าให้พูด5 2 3นั่นแหละสมการที่ไม่ลงตัว
ไม่ลงตัว
มองมันให้เจอก่อน
ขวา
ขวา
ขวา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 
เห็นแล้ว
สวย
โอ้สูงเรียบร้อยอีกคนนึงใช่ไหมพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เตอร์หันคนละทิศนะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งวะเนี่ย เห็น
ใช่
ตรง
หัวแวบๆ
ใช่ที่มาปา smoke ที่มาปา
smoke อะ ตรง smoke อะ
smoke
อ้ามหลังอ้ามหลังลูกตรง smoke ซ้ายมือเออ
โดนอะไรวะ เอ้ยไอ้ข้างหลังเรายังเหลือตัวหนึ่งใช่ไหมพี่ใช่ไหม
พี่อ้อมลงป่าลึกก่อน
ครับพี่
ตรงไหนโดนแก๊สบ้างวะเนี่ยไม่รู้เลย
หนึ่งผมดูให้ก่อน
แต่พี่เปิดก่อนตัวหนึ่งได้เปรียบแล้วตอนนี้พี่เปิดตายไปหนึ่ง
อ้ามเดินไปขวาอ้ามเดินลงไปขวาเดินลงไปขวาเดินลงไปขวา
เรา ในป่า ไม่โดนพี่ในป่านี่เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วมีตัวขวาตัวนึง
เออ อ้าม อ้ามเดินลงไปเร็วๆลงไปเร็วๆ
นี่มันมีเพื่อนคนหนึ่งแอบอยู่พี่
สายยิงอ้ามสายยิง มองทะลุไปเห็นปะริมเนินอ่ะริมเนินอ่ะมองทะลุไป
ก่อแตก
ฟรีอ้ามฟรี2ตัว3ตัว
มีคนจะ ด้านขวามา
ขวาสุดมีนะน้ำเห็นปะ
มีสองตัวมันปาสโมกแล้ว
ริมเนิน
ไม่เห็นนะ
อยู่ขวาอยู่ขวาต้นไม้ติดเนินอ่ะข้ามไปแล้วคนนึง
พี่มูฟนะพี่มูฟซ้ายนะ
ครับพี่ครับพี่ครับพี่
แจ็คจิกซ้ายเออ
ระวังระวังนะ
ได้ระวังอยู่
โอเค เนี่ยในสโมกนี่แหละ เฮ้ยฉีกขวามาแล้วฉีกขวามาแล้วไม่เห็นขวานะเมื่อกี้
อ้ามข้างหน้าอ้ามเลย อ้ามใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ้ามเอาใกล้ก่อนเอาใกล้หน้าใกล้หน้าใกล้ตายตายตัวนั้นตายแล้วหน้าใกล้ต้นไม้ตรงข้ามมึงเลย อ้ามใจเย็นปั๊มก่อนปั๊มก่อนแจ็คยิงได้ อ้ามยิงสวย บนเนินตัวหนึ่งแจ็ค
เนี่ยเหลือคนนึง
ไหนอะ
เนี่ยอ๋อตายไปแล้วตายไปแล้วแล้วก็คนนึงอยู่ไหนวะ
บนเนินบนเนินบนเนินวิ่งลงหลังเนินไปแล้ว
เจอละเจอละเจอละ NW NW NW
โอเคโอเคโอเค
NW ข้างล่างข้างล่าง
เป็นวิวข้างล่าง
1 2 3 4 5 6 7ครบ คือตอนนี้2 2 3แจ็ค
2 2 3โอเคเรา นำ เราได้เปรียบ เออ
คือวงแม่งเล็กว่ะ
แจ็คระวังซ้ายนะบนเนินเห็นปะเนินใหญ่ๆ
โอ้
มาเราต้องวิ่งขึ้นเนินว่ะเพื่อน
ต้อง
เออ
เราต้องกดเราต้องวิ่งขึ้นไปทาง
คือ เมื่อกี้เนี้ย
N นิดนึงพี่ N N N E
มันวิ่ง ข้ามตรงเนินเนี้ยไป แต่ไม่รู้กี่ตัว
ตามมาตามมา
โอเคโอเค มานี่มานี่ เฮ้ยขบวนขบวน
ตองลูกตอง สวย
สวย
สวยสวยสวย
ใส่หมวก
พี่ขอกระสุน AR ได้ไหมกระสุน AR พี่จะหมดแล้ว
กี่วิอ่ะ ตามแจ็คไป
มันบีบไปตรงแม่น้ำว่ะ
ใช่พี่
แม่น้ำอยู่ข้างล่างปะ
อยู่ทางด้าน
ข้างล่าง
N พี่ N วิ่งทาง N ไปแล้ว
NW เหรอ
NW
ครับพี่ถูกแล้ว
เฮ้ย3 ต่อ 3
ใช่พี่3 ต่อ 3
เจอแล้วเจอกูเห็นแป๊บนึงนะ
อ้ำไม่ต้องมองมุมเดียวกับแจ็คก็ได้นะ
มันอยู่ตรงเนี่ยข้างล่างเราแหละ NW ที่อ้ำเห็นแล้วตีนั้นน่ะ เฮ้ยแก๊สบีบเราว่ะ
ขวาไปอ้ำขวาขวาขวาเออเราต้นไม้ไป เห็นนะซ้ายโดดอยู่อ้ำ
นั่นแหละมันอยู่ข้างหน้ากูเห็น
ขวาเนียนไปอ้ำ
โอเคโอเค หมอบบีบมาพี่หมอบบีบมาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขยับอีกครับอีก
เห็นครบ
อ้ำไม่แน่ใจกล้องส่องได้นะระยะนี้กล้องส่องเห็น
โอเคเหลืออีกสองคน
ต้นไม้เดียวกันอ้ำ
อุ้ย
เฮ้ยสไนเฮีย
ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ขอบหมอกต้นไม้ใหญ่ขอบหมอกต้นไม้ใหญ่ขอบหมอกอ้ำ
หัวแตก
มันโดนแก๊สมันโดนแก๊สมันตายมันตาย
อ้ำซ้ายซ้าย เห็นปะโดดอยู่โดดอยู่โดดอยู่
ตาย
สวยตัวท้ายอ้ำต้นไม้ต้นไม้หน้าเองเลยหน้าเองเลยอ้ำ โอ้ไปดิ
เออ
โอ้ไปดิ
วู้ฮ
เรียบร้อยไปูดิ
้ขาแตก กี่ตัววะเนี่ย
17 ตัว
17ตัว วู้ฮู้
สวัสดีครับน้องได
yes ปลดล็อก ปลดล็อกอ่ะ นี่จับสไนเกมแรกอย่างเข้ม
เข้มไหมพี่
นี่อ่ะชูมงกุฎหน่อยเว้ย17ตัวเว้ย อ่ะ